ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าตด ฝันว่าตัวเองตด เหม็นมาก มีคนว่าเธอตดเหรอจ๊ะ ทำไมเหม็นจังเลย เมื่อกี้เธอตดเหรอ นึกว่าอึแตก ฝันเห็นตัวเองตดแตก ฝันเห็นตัวเองตดเหม็น ฝันเห็นตัวเองตดแตกต่อหน้าผู้คน ฝันเห็นตัวเองตดแตกต่อหน้าผู้คนแปลว่าอะไร ไพ่หัวคว่ำหมดเลย มีหัวตั้งอยู่2ใบ ฝันเห็นตัวเองตดแตก ตดเหม็น ตดเหม็นฉึ่งกระจายเนี่ย คุณอยากย้ายที่อยู่ อยากย้ายงานค่ะ แต่มันยังไม่ถึงเวลา คุณมีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณน่ะ ต้องการความรักความอบอุ่นจากคนในครอบครัว คุณรู้สึกเหงา คุณมีความรู้สึกเหงา อ้างว้าง โดดเดี่ยว คุณอยากจะให้คนที่รักเนี่ยอยู่ใกล้ๆ คุณอยากจะให้คนที่ คุณน่ะรักเขาอ่ะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ แต่มันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ คุณอยากจะมีความสุข แต่ตอนนี้ความสุขมันไม่มี คุณอยากจะอยู่กับเพื่อน แต่ต้องอยู่คนเดียว คุณอยากให้มีคนมาจีบ แต่กลายเป็นว่าคนที่เข้าหาคุณเนี่ย ล้วนใส่หน้ากากไม่จริงใจ คุณอยากให้มีคนน่ะมารัก อยากให้มีคนมารัก อยากให้มีคนมาจีบ อยากให้มีคนอยู่ใกล้ชิด อยากให้มีคนเอาอกเอาใจ แต่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ คุณคาดหวังในเรื่องความรัก แต่สิ่งที่คุณได้รับก็คือว่า คนที่เข้าหาคุณก็ เป็นแค่เพื่อนเล่นน่ะ ไม่ได้แบบจะคบคุณจริงจัง เป็นแค่เพื่อนเล่นเนี่ย ชวนกันไปเที่ยวงานเทศกาล งานปีใหม่ งานสงกรานต์ เนี่ยเหมือนคนไปเที่ยวในงานลอยกระทง แต่งตัวสวยๆไปเดินเที่ยว คุณอยากจะมีคนที่จริงใจ แต่คุณเจอแต่คนที่สันไหล ไม่จริงใจ ตอนนี้คุณอยากจะเปลี่ยนงาน แต่ว่าอยู่ในช่วงที่ต้องอดทน คุณอยากจะย้ายที่อยู่ด้วยเนี่ยอยากจะย้ายที่อยู่ เนี่ยอยากจะย้ายที่อยู่ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ที่เนี่ยไม่มีความสุข คุณอยากจะย้ายที่อยู่ แต่มันก็หัวคว่ำมันก็เป็นไปไม่ได้ อยากจะย้ายงาน อยากจะย้ายที่อยู่ อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากให้มีคนมารัก อยากให้มีคนจริงใจ แต่มันหาไม่ได้เลย มันก็เหมือนลมตด พอเหม็นแป๊บหนึ่งมันก็ไป สิ่งที่คุณคาดคิดเนี่ยมันเป็นลมตด มันเหม็นอยู่แป๊บหนึ่งแล้วมันก็ไป มันไม่สามารถเกิดขึ้นจริงได้ค่ะ เลข นำโชค เลขนำโชค 7 7 7 7 2 7 7 7 7 7 2 ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ